สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
ตำเครื่องแกงจะผัดไก่ค่ะ
ผัดไก่ไก่อะไรครับ ไก่บ้านบ่
ค่ะ
โอ้ย
ตำยากนิดหนึ่งนะคะพริกมันไม่ได้ตาก
ครับ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ จะมานำเสนอ
จะแกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้แกงคล้ายๆแกงเปิดเนาะแกงหน่อไม้นี่เนาะแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมบรรยากาศเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นฉากๆตอนๆไปเนาะนี่เดี๋ยวตำเสร็จเดี๋ยวมัน
อันนี้ครกเพื่อนสาวดิฉันครกเบามาก
ครับผม ครับติดตามชมต่อครับผม
เอาลงมาในนี้
ครับผม
สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวรกๆกับกระเทยทำกับข้าวนะคะ
อันนี้ตามเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ อันนี
จะมารวนแล้วใช่ไหม้
มีกระตะไคร้แล้วก็มี
โอ
ข่าอ่อน
้
แล้วก็กระเทียม
ตะไคร้ข่าอ่อนแล้วก็กระเทียมเนาะ
แล้วก็พริก
แล้วก็พริกหอมแดงด้วยนะฮะไม่เนาะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอ c เซสซอรี่เนาะแป๊บนึงครับ นี่ไก่บ้านครับตัวนี้ก็ เรียกอะไรนะเดี๋ยวจะแกงอันนี้แกงหน่อไม้เนาะ ครับผม แล้วก็อันนี้ผักอีตูไอ้กะเพราครับผม โอเคครับผม อันนี้เราผัดนะครับ
โอเคที่รักลูกค้า
อันนี้มาอีกหนึ่งเมนูครับครับผมเดี๋ยวไปตำข้าวเบื่อใส่ ลูกโดดเลยนะครับ ฝั่งนี้พอคั่วได้ที่ครับเริ่มดำๆนิดๆครับผมแล้วก็เอาไก่ลงไปรวนนะครับ ไก่ลงไปผัดครับผมเพื่อดับกลิ่นเนาะดับกลิ่นด้วยอันนี้ไก่บ้านเลยนะครับโอ้ย รสชาติครับผม เพราะว่า เตาแก๊สก็มีครับผมเตาโล่ก็มีครับแต่ <coughs> มีวันนี้มีหลายเมนูเราจะแบ่งแยกเนาะ ในการผัด กินกันแค่ 2-3 คนทำไมต้องทำเยอะคำถามนี้ครับบอกว่า ยังไงอ่ะเวลาเราไปซื้อตลาดเนาะ มันครับจัดเป็นชุดไว้ครับชุดใหญ่ๆเนาะก็ทำกินถ้าไม่หมดก็เอาไว้กินพรุ่งนี้ได้ครับ
ไม่ใช่
ครับผม นี่ใส่สมุนไพรครับ นี่ใส่ใบมะกรูดลูกโดดนะครับผมใส่ไปครับอันนี้สุดอะไรนะครับ
สูตรจินะคะ
สุดสไตล์สุรินทร์เนาะ อันนี้นะครับส้มปรุงรสเนาะ
ซอสปรุงรสค่ะ
ปรุงรส นี่ครับหมักเยอะๆเลยครับผมใส่ให้หมดเลยครับ นี่ก็ ซอสหอยครับผมซอสหอย บอกเลยจวดจ้าดแน่นอนครับกลิ่นนี้ฮัดชิวแต่ไกลเลยครับผม 3-4 บ้านนี่บอกเลยรู้เรื่องครับ เพิ่มความหวานด้วยซอสซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนะครับผมนิดนึงครับ พอกำกา ใส่เกลือหรืออันนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใส่แล้ว
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
นี่ครับแล้วก็รวนเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สักพักค่อยใส่น้ำเนาะ
ใส่น้ำให้ไก่มันเปื่อย ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะ
เราผัดได้พอไก่ไม่มีกลิ่นคาวเนาะ
ค่ะ
มันไก่แบบนี้ครับสูตรสไตล์บองชิครับผม เป็นตาออนซอนครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอนใส่น้ำเนาะ ครับผมพอได้ที่ปั๊บใส่น้ำแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวมัน น้ำมันจะ
เดี๋ยวเราแกงไปเรื่อยๆครับ
ลดไปเองค่ะเพื่อให้ไก่มันเปื่อย
นี่ครับ เดี๋ยวพวกพริกแกงเข้าไปในเนื้อไก่เองเนาะ
นี
จดจานนะแค่ได้กลิ่นนี่สุดยอดแล้วครับเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ
่
ยอด โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามชมตอนที่ใกล้
ทำไมสีในโทรศัพท์
สูงอะ จดจาดแต่สีจริงๆนะมันอันนี้มากเลยนะครับ
สีในโทร
สีมันจะสวยแต่สีในโทรศัพท์มันจะแจ้งไปหน่อย แต่ก็สวยอยู่นะครับนี่เดี๋ยว โอเคครับผม ติดตามชมครับ นี่นะครับมาอีกหนึ่งเมนูนะครับผมแกงอะไรนะ
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้แกงใส่เห็ดใส่อะไรเนาะ
ค่ะ
ใส่ข้าวเบื่อหรือ ข้าวเหนียวตำนะครับให้มันออกเหนียวๆหน่อยเนาะข้นๆ อันนี้ใบยะนางเนาะน้ำยานาง ครับผมน้ำยานาง อันนี้ข้าวเหนียวเนาะที่ไปแช่ไปตามมาเรียบร้อยครับ นี่ครับดูในครกนิดนึงหมดเกลี้ยงนะครับ น้ำใสนะครับจวด
ใครดราม่า
จวด อันนี้สูตรนี้ผมเป็นคนสอนนี่นะครับ
อุ้ยหลงตัวเองไอ
อาจารย์ใหญ่ ว่าไงครับรู้สึกครับ ได้เมนูนี้ไปทำรู้สึกภูมิใจไหมครับ นี่ครับผมให้ดู เข้มข้นเนาะ แบบไปซื้อตลาดบ้านๆครับเขาคั้นแบบข้นมากครับผม อันนี้เราก็จะใส่ก่อนบางส่วนเนาะใช่ไหมครับ
ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ
หน่อไม้นี้ต้มเรียบร้อยหน่อไม้หวานนี่หน่อไม้นี้
ค่ะ ต้มแล้วก็ล้างน้ำเปล่า
หน่อไม้สดนะครับผมเราไปต้มเรียบร้อย ต้มเรียบร้อยแล้วก็ใส่เห็ดตามครับผม นี่ครับหน่อไม้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเนาะ เราปรุงแค่นี้นิดหน่อยใช่ไหมฮะมันจะออกความอร่อยหอมของมันเนาะ
ค่ะ
เป็นพวกเห็ดพวกหน่อไม้มันจะออกกลิ่นหอมในตัวของมันนี่ครับ นี่ครับผม
เดี๋ยว
มาคนหน่อยครับผม
ที่รักกดกัดให้จีนะคะ
นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเปิดแก๊สนะครับคนให้เข้ากันก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมเนาะตอนต่อไปนี่ครับผมใส่ลูกโดดด้วยครับนี่
ค่ะ
เม็ด ลูกโดดนี่บอกเลยครับเก็บสดๆจากหลังบ้านครับผมหลังบ้านของใครไม่รู้ครับผ่านมาเจอก็จัดไปเลยครับล้อเล่นนะครับ ไปซื้อที่ตลาดมานะครับผม โอ้โหมาม้วน
เสียจมกระดาษ
ว้าวอันนี้ ผ่านไปไม่กี่นาทีครับกลัวก้นมันไหม้ครับ
คนก่อนกลัวมันไหม้ค่ะ
ครับผมนี่ครับโอ้
ยังไม่เปื่อยหรอกค่ะเนี่ย
มันต้องรอให้น้ำแห้งๆกว่านี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยไม่เปื่อยเรารออีกนานครับผมเป็นชั่วโมงเลยเนาะพอดีเนาะ
ชั่วโมงอะไรคะครึ่งชั่วโมงก็เปื่อยแล้วกระทะไฟฟ้า
อ๋อแต่มันก็ไม่ใช่ว่าไก่บ้าน 100% เนาะ
ไก่บ้านเลยค่ะ
เนาะแต่เป็นตัวไม่แก่มาก
ที่ไม่เอาไก่ผสมค่ะ ที่บอกแม่ค้าว่าต้องเป็นไก่บ้าน นี่มันออกเยอะมาก
มานี่แหละราดใส่ข้าวสวยนะร้อนๆเมนูนี้บอกเลยครับจวดจ้าดแน่นอนครับโอเคครับผม
เดี๋ยวจี้ชิมก่อนนะคะแป๊บนึง
เอาครับผม ทำกับข้าวอากาศร้อนๆครับ เดี๋ยวเอาครับผมเติมพลังงานครับ เหล้าผสมโค้กครับ
อุ้ยโคกเฉยๆล้างมะม่วงค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับนี่ มะม่วงครับโอ้กินเหล้ากับมะม่วงครับผมอากาศร้อน
อุ้ยยูสกปรกตรงนี้มันรก
ครับผมนี่ครับครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
ดูกันครับเดี๋ยวเป็นลมครับผม เดี๋ยวไม่ได้กินกับข้าวที่เอาแล้วนะครับอันนี้เริ่มแห้งๆแล้วนะครับประมาณนี้เนาะน่าจะได้แล้วมั้ง
ยังค่ะ
ยังไงใส่น้ำอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวจี้เอาน้ำลงนิดนึง
ครับ นี่ เดี๋ยวปรุงนิดๆหน่อยๆครับผมอันนี้ผงนะผงวิเศษ
ผงรสดีค่ะ
ผงวิเศษแล้วก็อันนี้ก็ผงโคตรวิเศษครับผมวิเศษขึ้นไปอีกขั้นครับ หม้อก็ไม่ใหญ่มากนะครับผู้เล่นครับผมหม้อใหญ่มากครับผมต้องใส่เยอะหน่อย ช็อตเด็ดครับผมที่พลาดไม่ได้ครับคือแทน ปลาแล้วก็ปลาเหนื่อยเนาะ ปลาเหนื่อยก็คือปลาร้าครับ
เอา
<laughs> มันว่ายมาจนมันเหนื่อยครับมันก็เลยล้าเหนื่อยล้าครับผมเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เหรอ
ครับผมก็เหมือนเวลา ชีวิตคู่แหละครับ ถ้าทะเลาะกันก็กลับไปห้องอาบน้ำมันก็เหนื่อยครับผมตอนเช้ามา เนาะตีกันเหนื่อย
เสี่ยจงพูดไปทั่วอันนี้คือชะอมกับนางรักนะคะ
อันนี้ คือขาดไม่ได้ครับอันนี้คือ สร้างความหอมเนาะแล้วก็ดับกลิ่นทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ
ใส่เยอะเกินก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีน้ำมันจะหายหมดครับ
เรากินข้าววันนี้ก็ กับข้าวบ้านๆ
ไม่ดี
เราไม่ต้องการน้ำเยอะ
เน้นความเข้มข้นว่างั้นเนาะ เข้มข้นโอ้ย ที่จริงมันต้องกินคู่กับข้าวเหนียวเนาะมันถึงจะ
จิ้มก็ซื้อข้าวเหนียวไหมคะ
work เนาะ ไม่ครับกินกับข้าวสวยก็ได้เนาะ เพราะว่า
ที่คนสุรินทร์แกงหน่อไม้ในสไตล์ของคนสุรินทร์นะคะไม่ได้แกงเหมือน
ก็เหมือนอีสานนั่นแหละเอาจริงจริง
เหรอคะ
<laughs> อีสานก็แกงอย่างนี้แหละครับ แต่บางคนก็ไม่ใส่ข้าวเบื่อ หรือไม่ใส่ อะไรนะข้าวเหนียวเนาะ
เหรอคะ
ใช่แล้วแต่ผมชอบบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ นี่ เวลาคนมันจะนี่ครับ มันจะมีหัวแต่ไกล ก็ต้องถ่ายไกลกันนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผมลอง stop ดูก่อนครับ stop คนครับผม
อ่ะ
นี่ครับให้ดูใกล้ๆครับโอ้ย ตอนซ้อนไหล
สุกแล้วค่ะ
โอเคครับผมสุกละแล้วก็ปิดไฟเนาะเพราะว่าสุกเกินก็ไม่ดีนะครับ
ค่ะรอแค่ชิม
มันจะเปื่อยไป ชิมดูครับ มาถึงเมนูนี้ครับผม เริ่มดำๆแล้วครับไหม้หรือว่าสุกไม่รู้ครับผม
ใส่ซีอิ๊วดำไงคะมันก็เลยออก
ครับอันนี้สูตร
มันไม่ได้ดำนะคะ
คั่วไก่สูตรสุรินทร์นะครับไม่ใช่สูตรสุรินทร์หรอกสูตรของจี้นะบ้านแถวบ้านจี้เนาะ
สูตรของจี้นี่แหละค่ะ
มันก็จะหอมหอมหวานกลมกล่อมนิดๆนิดๆเนาะ
อันนี้เป็นสูตรของจี้เลยนะคะจี้ทำกินแบบนี้จี้ชอบแบบนี้
เป็นแห้งนี่เลยกินเนี่ยโอ้ยสุดยอด ใส่กะเพราแล้วก็สุกเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยน้ำยังไปคลุกกับข้าวสวยใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวจี้จะตักใส่จานแล้วนะคะ
โอเคครับ นี่ สุดยอด ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปทานกันนะครับ
สีสันให้วะ
ให้ดูสีสัน มันดำนี่ไม่ใช่อะไรนะครับใส่ ซีอิ๊วดำนิดนึงแล้วก็ตำเขาเรียกนะผัด เครื่องแกง
ผัดเครื่องแกง
ให้หอมๆมันก็เลยออกดำๆนิดๆครับผมอย่าไปตกใจไม่ใช่ไหมนะครับ นี่ครับ มันไก่บ้านครับผม
ชิ้นโต
ผัดไก่บ้านแบบสูตรของจี้
แต่น้ำมันน้อยไปใช่ไหม
ถามว่าคล้ายกะเพราไม่คล้ายครับสมุนไพรเยอะมากไหนจะใส่ข่าเนาะ
แมน
กินข่าตะไคร้ เยอะมาก เดี๋ยวให้เจ้าภาพครับ ให้คนที่
ครับสวัสดีครับ
ให้คนนับถือคนที่มีอายุเยอะกว่านะฮะ ใช่ไหมฮะเราให้เกียรตินะครับ รสชาติเหมือนอะไรครับ
เอาข้าวเหนียวไหมคุณจะเป็นข้าวเหนียว
รสชาติเหมือน
เจ๊เอาข้าวไหมจ๊ะ
ข้าวใช่ไหม
ฮะ
เจ๊เอาข้าวไหม
ข้าวไหม้เราเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ
อร่อยอยู่นะ
ยังไม่หิว
อร่อย
เป็นยังไงฮะรสชาติมันมีความ กลมกล่อมเลย
กลมกล่อมเผ็ดเครื่องหอมเครื่องปรุง สมุนไพร
โอเคครับคนต่อไปครับผม อันนี้ฝีมือบองจี้เหมือนกันนะครับแกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อนะข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ
เบียร์
ข้าวเบื่อก็คือทำให้มันเหนียวขึ้นมาเนาะ
ใส่ผักขาน้ำ
ผักขาน้ำ
ระวังร้อนนะลุงเวท
รอหอนในนี่นะ
อันนี้สดๆเลย
ไม่ซิมอะไรนะมันหอน
ระวังละระวัง
มันเก็บความร้อนได้หน่อไม้นะมันอร่อยเนาะ
หอมเนาะ
หอมชะอม
หอมชะอม และเข้มข้นด้วยเราไม่ได้ใส
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
เหนีย่ว
น้ำเพิ่ม
เหนียวกับเบียร์ห้องนะ
อันนี้เรากินแบบบ้านๆเรากินแบบ
นี่เราไม่ใส่น้ำเพิ่มครับ ครับผมดูสีสันกันนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนะครับชน ชนครับชน
ชื่อ
ส่วน
ส่วนล่อขาไปไหนครับ เจือด
อืม
อืม
รอนะ
นัวปลาแดกมากเลย
แม่น
นะ
มันต้องซ้ำนี่แหละ
นัวปลาแดกอะ
บอก
รสชาติแบบนี้แหละ
อืม
ปลาร้าสิริพรนะครับอันนี้แนะนำเลย
ถ้าใส่น้ำเยอะก็ไม่อร่อยนะ
อันนี้ ยอมรับว่า ตัวเองก็แกงอร่อยนะเนี่ย
แกงขายได้
ไปดูในคลิปขั้นตอนการทำได้นะครับก็จะมีไม่เยอะครับผง
จี้ทำในแบบของจีนะ
นงผงนัวครับ
อืม
อร่อยหอมชะอมไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับอย่างนี้นะ
ผมไม่เอาข้าวไหมคะ
หมดแน่หมดหม้อแน่ครับเอาไก่ขายไม่ออกเลยครับไม่ใช่ไก่นี่เดี๋ยวเอาไปกินกับข้าวนะ
เออจะห่อไปกินดีกว่าปะข้าวเหนียวที่บ้านมีอยู่
อืม มาเดี๋ยวจี้ไปซื้อข้าวเหนียวให้
กินกับ อืม
อืม
เอาไปกินกับยายข้าวเหนียวแกหุงมาอยู่
ลุงแม่แกกินข้าวเหนียวไงแกไม่ได้กินข้าวสวย
นะบรรยากาศประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ไม่อยากให้ยาวมากครับผมเพราะว่า
ตลาดมันไหวแล้ว
อ่ะที่รักเชิญชิมบ้างที่รักชิมบ้าง
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ที่รักชิมบ้าง
เดี๋ยวให้ไม่เป็นช่วงนี้นะอายครับผมหน้าดำครับหน้าดำมากครับ
ไม่เอาที่รักชิมบ้าง
ไม่เป็นไรครับผมอันเมื่อกี้ชิมไปแล้วครับ อยู่หลังกล้องนี่ชิมตลอดชิมจนอิ่มแล้วครับผมเนี่ยชิมอันนี้จนอิ่มเลยครับ
มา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 เดี๋ยวชี้ทาให้
ไม่เป็นไรครับโอเคครับผมคลิปเวลาการไปก่อนเนาะ ครับผม
นั่น
ครับสวัสดีครับ
ลุงเวทครับครับผมแซ่บแซ่บ
โอกาสหน้าฟ้ากันไหมเอา
ครับผมลากันไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ๊ะทำไมอันนี้อร่อยกว่าเหรอครับหรือว่าอันนี้อร่อยกว่า <laughs> นะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ